ชมพู่-น็อตแอบลูกมาสวีท พ่อส่งมินิฮาร์ทช็อตนี้หวานเกินปุยมุ้ย ขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆสำหรับครอบครัวของซุปตาร์สาวชมพู่อารยา กับสามีน็อตวิศรุตที่ถึงแม้ตอนนี้จะมีโซ่คล้องใจถึงสามคน อย่างสายฟ้าพายุและน้องเกลแล้ว แต่ความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว ล่าสุดสาวชมพู่ก็ได้เผยโมเมนต์น่ารักน่ารักเมื่อเจ้าตัวแอบหลบลูกมาสวีทกับสามี ขณะไปเที่ยวที่ซิดนีย์ เท่านั้นยังไม่พอ ยังได้เผยมุมน็อตวิศรุตส่งมินิฮาร์ทซึ่งเป็นท่าประจำของน้องเกล ลูกสาวคนเล็กอีกด้วย
งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ชมพู่-น็อตก็ยังหมั่นเติมความหวานเหมือนคู่รักที่เพิ่งคบกันแรกๆ ดูยังไงก็ไม่เคยเบื่อเลยจริงๆ
หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ